มาเบิ่งบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดกันครับมื้อนี้ มื้อนี้เข้ามาธุระในเมืองครับผม ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องชาวอุบลคนร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่น้อง เที่ยวชมบรรยากาศในเมืองครับผมเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนเลยครับพี่น้องหลังสงกรานต์ เข้ามาธุระซื้อของ หลังจากซื้อของแล้วก็เลย อาจจะเตรียมเดินทางกลับบ้านครับพี่น้องเรียกบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง ตามซอกตามซอยครับผมในตัวเมืองร้อยเอ็ด รถหลายหลายพี่น้องเลยตรงนี้ นี่รู้สึกว่ารถหลายครับผมทุกคนก็จะ พี่น้องผู้ที่มาจากต่างจังหวัดนะครับไปทำการทำงาน ก็จะเดินทางกลับนะครับพี่น้องผมเตรียม ซื้อสิ่งซื้อของโอ้เรื่องที่เราพี่น้องมีรถหลายครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องเมืองร้อยเอ็ดกลางตลาดเนี่ยครับพี่น้องในตลาดใหญ่ ในตัวเมืองนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในเมืองครับมื้อนี้ มาซื้อของหลังจากซื้อของเสร็จแล้วก็ อาจจะเดินทางกลับบ้านเบิ่งหอโหวดครับพี่น้อง ไปทางน้อยก็เดี๋ยวเห็นหอโหวด เป็นสัญลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดครับผมตั้งอยู่ใจกลางเมืองของเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นี่คือตัวคือตลาดครับผมตรงตลาด จะออกไปไอ้พุ่นละครับพี่น้องเดินทางออกไปบ้านพอเช่าอุบลก็จะออกไปเส้นนี้ ตรงไปเลยครับผมที่เรารถหลายหลาย เดี๋ยวแวะซื้อของอีกจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง ของยังขาดนิดหน่อย แวะซื้อของอีกนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวขอไปหาที่จอดรถ ขอไปจอดรถสักหน่อยก่อน มันมีที่จอดจะในวัดอยู่นะครับผม โอ้รถกระโหลงครับพี่น้องเลย รถกระโหลงเลย เนี่ย วัดเพิ่นก็สวยงามเลยครับผม ซื้อของเพิ่มเติมจักหน่อยก่อนครับผมเดี๋ยวจอดรถจะข้าวกัน เดินทางต่อครับพี่น้องบ้าน เดินทางต่อครับ เบิ่งบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิ่งเนี่ย นี่ตรงบึงพระลานชัยครับพี่น้องผม ตอนนี้รถกำลังหลายครับพี่น้อง กลับต่างจังหวัดเนี่ยไปทำงานเนี่ยยังเนี่ยก็ว่ากันไป หลังจากที่เที่ยวสงกรานต์กันแล้ว เออ หลังจากม่วนแล้วก็ไปทำงานต่อ คนก็ทำอาชีพของตัวเอง เออติดไฟแดงครับผม ไปกันต่อครับพี่น้องเอ้ยไปกัน เตรียมเดินทางกลับบ้านนะครับอันนี้ โอ้ยไฟแดงอะไรเด้อ มาแถวนี้รถบ่ค่อยหลายครับผมเริ่มห่างแน่แล้วล่ะ บรรยากาศร้อยเอ็ดวันนี้อากาศร้อนครับผม ในเมืองก็บ่คือในบ้านนะพี่น้องเอ้ยอยู่ตามหัวตามสวนก็อีกแบบหนึ่ง ชีวิตในเมืองก็รถหลายจังซี่ล่ะ ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาล จังหวัดร้อยเอ็ด ตรงนี้รถหลายเลยครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็น อย่างเขาเอิ้นมหาลัยบ่ ตรงเนี้ย ไม่ใช่มหาลัยเด้เนาะ
มหาวิทยาลัย สตรีศึกษา
ใช่ป่ะ ใช่มหาลัยไม่ใช่เด้เนาะ
สตรีศึกษา
สตรีศึกษาโรงเรียนเป็นโรงเรียนดังจังหวัดร้อยเอ็ด
ใกล้บ้าน
เรื่องที่ละพี่น้องเอ้ยรถหลายครับ
มันเป็นอย่าง
จุดนี้รถจะหลายทุกเทื่อครับผมรถจะหลายทุกมื้อ เป็นจุดนี้รถจะเยอะทุกวัน จะออกนอกตัวเมืองนะครับพี่น้องบ้านนี้โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยรถ ออกมาจะออกนอกตัวเมืองแล้ว ผมนี่รถหลายครับผมไปไสก็ได้เพราะว่าจะอยู่จังหวัดใด ถนนเฮ็ดให้ปานใดก็บ่พอ บรรยากาศหลังสงกรานต์ครับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มเงียบแล้วครับผม เข้าสู่ภาวะปกติ หลังจากเล่นน้ำเล่นท่ากันมา เล่นน้ำเล่นท่ากันมาในช่วงสงกรานต์ นี่ครับเส้นทางจะออกไป บ้านพ่อเช่าวนครับพี่น้อง นะเดี๋ยวให้ลูกสาวมันซื้อของจะน้อยกันครับพี่น้องแวะสาวซื้อของกัน เที่ยวยังบุ โอ้ยเนาะ จอดที่เก่าเวลาเดิมนี่แหละ อืมเบิ่งดอกไม้สวยๆครับพี่น้อง
อืม
ไม้สวยๆดอกเฟื่องฟ้า สวยๆ ไม่ตรงเส้นเลย ฮะ พอกันซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันไหมครับผมให้ลูกสาวซื้อของกัน ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปให้ จะได้กับฝากเป็นกำลังใจกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม